นี่ก็มีรอยคราบไหมนะครับ ดูสไลด์นะครับนี่ครับเริ่มนี้ปึ๊บ นี่นะครับ นะครับ นะครับนี่สไลด์นี่นะครับแล้วก็มานี้กุ๊บ นี่ผมตั้งไขว้ขึ้นขึ้นบนกับลง อยู่นี่ นะครับ นี่เกณฑ์ หมุนได้ปกติ อันนี้คอมนะครับ